สวัสดีเช้าวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับลำไยสวนนี้สวนใครนะสวนนุชชาตรีนะครับคือสวนเราเองนั่นแหละ
สนุชชาตรีจ้ะ
ครบ สอง เดือนแล้วครับเพราะแปลงนี้เราทำสารวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วันนี้เริ่มติดแล้วรู้สึกว่ามันเป็นการบานแบบยาวนานมากเลยนะนุช
นานจ้ะ
แปลงนี้ออกเร็วนะครับถ้า
มาทีไรก็ยังบานอยู่ทุกที
ใช่ถ้าใครติดตามคลิปเราอยู่จะเห็นว่าก็ออกเร็วติดเร็วบานเร็วแล้วก็บานยาวนานเหลือเกินนะครับเพราะฉะนั้นอ่ะโอกาสที่จะทำให้ลำไยดกอ่ะถ้ายิ่งบานนานๆก็ยิ่งมีสูงนะครับ
จ้ะ ทำไมมันถึงบานนานอะจ๊ะ
ก็คือเราไม่ได้เร่งตอนที่ ดึงดอกมากสักเท่าไหร่
จ้ะ
แล้วเราก็มีสูตรที่จะทำให้ มันงอกออกมาอีกเรื่อยๆใช่ครับ
มันเป็นขั้นตอนตั้งแต่ เรียกว่า
กิ่งอ้วนไงมาดูกิ่งอ้วนกิ่งกิ่งไม่อ้วนอะไรอย่างเงี้ยมาดูไหม
ตอนดึง ตอนบำรุง
อ่าดูกิ่งนี้ดิโหนุชนี่ เนี่ยครับเนี่ย นี่คือกิ่งอ้วน การทำกิ่งอ้วนมันมีผลประโยชน์มันมีผลประโยชน์กับเราคืออย่างนี้แหละเห็นไหมฮะกิ่งอ้วน นี่คือชุดที่ส่งดอกเห็นไหมฮะอันนี้เป็นใบส่งดอกที่เราบอกว่าเฮ้ย ต้องการตัดใบต้องการอะไรอย่างเงี้ยจริงๆใบพวกนี้มันเขาเรียกว่าออกแบบกึ่งๆต่อยอดซึ่งใบพวกนี้มันมีผลกับการติดลูกเลย
ค่ะ
ใช่ถ้าเกิดเราไปตัดใบมันมันก็จะออกเป็นสะเดา แล้วบางคนก็กังวลว่าตอนดอกมาใบจะแรงหรือเปล่าดูครับมันก็มีใบส่งดอกเห็นไหมนุช
จ้ะ
ใช่เนี่ยมันอยู่ตรงนี้เห็นไหมเนี่ยกิ่งเนี่ย มันก็ถือว่าโอเคเลยแล้วก็ ค่อนข้างที่จะช่อนี้ก็น่าจะเป็นร้อยนี่ก็มองเห็นนะครับพี่น้องเห็นจะลองเขย่ามาไหม
มันก็แบบ เดี๋ยวเดี๋ยวขอ นิ่งๆหน่อยมือนิ่งๆหน่อย
ลองเขย่าดูไหม
นะคะการติด
เขย่านะ ดูดิครับ
ว้าว
บานเช็ดเลยภาษาที่ตราดเขาเรียกบานเช็ด
บานเช็ด บานเช็ด
บานเช็ดไม่ใช่บานอยู่นะครับคือเยอะ
ติดเป็นปื้น <laughs> ที่บ้านเรียกติดเป็นปื้นอะ
ติดเยอะเลย ติด นะครับก็เห็นละเดี๋ยวเราดูมุมนี้ก็อีกต้นหนึ่งมาดูอีกต้นหนึ่งไหม เราเดินตามมาดูอีกต้นหนึ่ง
นี่กิ่งข้างล่างค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูมุมนู้นกัน
ปืดเลย ที่เห็นนี่คือ ติดแล้วนะคะ
เชื้อรานะครับเราก็ใส่ดูมาร์กนะครับฝนที่นี่ก็ตกอยู่บ่อยนะครับพี่น้องสังเกตว่าช่อค่อนข้างสะอาดนะครับจากที่เราเดินยาเชื้อรามา
จ้ะ
แล้วก็ฆ่าแมลงก็มีผลนะครับ
เชื้อรา
ดูวันนี้ก็ไม่ค่อยมีหนอนไม่ค่อยมีอะไรกวนสักเท่าไหร่เพราะว่าฆ่าแมลงเราก็ใช้ตัวที่ดีเดี๋ยวดูดิครับมันไม่มีการดำทั้งที่ฝนตกอยู่เรื่อยนะ
ก้านไม่ดำ
เออก้านไม่ดำทั้งทั้งที่ฝนตกอยู่เรื่อยนะ
จ้ะ อืมเพราะว่าเราก็
ฝนตกอยู่ประมาณสองสามวันครั้งสองสามวันครั้งนะ
ไม่วางใจกับการผ่าดอกนะ
ใช่ครับก็ฉีดอยู่เรื่อยๆ
พอฝนตกเนี่ยเพราะว่าช่วงที่แล้วเนี่ยฝนตกเยอะพอฝนตกก็ฉีด
ครับ
ก็พ่น เอาผึ้งออก <laughs> ย้ายผึ้งต้องรบกวนคน
คน
คนเอาผึ้งมาลง
ที่เขาเลี้ยงผึ้งนะครับมาเอาผึ้งออกให้หน่อย
ให้เขาเอาผึ้งออกให้หน่อย เขาก็ดีดีเนาะเขาก็รีบมาเอาออกเราก็รีบพ่นให้เขาแล้วก็ เสียงผึ้งก็ยังเยอะ
แบบนี้เดี๋ยวเราก็น่าจะต้องมีการฉีดปรับโครงสร้างเดี๋ยวรอให้มันติดหมดเลยทีเดียวประมาณ
จ้ะ
สี่ห้า วันนะครับ
อ่า
ให้มันโรยหมดเลยนี่ ช่อนี้ก็ปืดเลยนี่นี่โรยหมดแล้วนุชช่อนี้
จ้ะ
เดี๋ยวพามาดูอย่างนี้ครับกิ่งที่มันเป็นกิ่งหลักๆที่มันอ้วนๆน่ะมันจะทำให้การติดเนี่ยค่อนข้างที่จะเห็นชัดเจนว่าดกมาก
จ้ะ อันนี้คือติดหมดเรียบร้อยแล้ว
ครับติดหมดแล้ว
จ้ะ
หน้าที่ของเราคือทำยังไงก็ได้ให้ชุดนี้อยู่กับเรามากที่สุด
นั่น
เพราะฉะนั้นน่ะเราก็เห็นว่าบางช่อก็ยังบานอยู่เลยผมก็เลยไม่ใช้วิธีการด่วนสร้างเปลือก
จ้ะ จ้ะ
และไม่ด่วนหว่านปุ๋ยทางดิน
จ้ะ
นะครับให้มันต้นไม้มันก็ค่อยปรับโครงสร้างปรับอะไรไปแต่สูตรสำคัญที่สุดคือสูตรก่อนสร้างเปลือกที่ทำให้ลำไยป้องกันดอกและผลร่วงหรือสูตรปรับโครงสร้างนี่สำคัญ
จ้ะ
ระยะเวลานี้สำคัญมากไม่งั้นบางคนด่วนด่วนปรับโครงสร้างไม่ใช่ครับด่วนสร้างเปลือกไปมันก็จะร่วงไปไป
อืม มันยังบานไม่เสร็จเลยอะเนาะ
ใช่ครับ
ยังไม่
ไม่ต้องด่วนสร้างเปลือกแล้วมีเวลายาว
ยังไม่ขึ้นขึ้นลูกดีเลย
นี่เห็นไหม สูตรผมเนี่ยจะค่อยๆปล่อยให้มันยาวแบบธรรมชาติ
จ้ะ
ดูดิช่อนี้ครับยังบานอยู่เลยช่อนู้นก็ยังบานอยู่ แต่ช่อนี้ติดแล้ว
จ้ะ
ข้อดีของการที่ทำให้ลำไยค่อยๆบานเนี่ยมันก็คือ มันจะสลับดอกกันบานนุช
จ้ะ
ตรงนี้บานตัวผู้อีกตรงนี้บานตัวเมียสลับดอกกันเพราะฉะนั้นอัตราการผสมเกสรน่าจะสมบูรณ์ที่สุดเลย
อ่า จ้ะ
นะครับและบางทีเราก็ไม่รู้ไงว่าฝนมันจะตกเยอะขนาดไหนถ้าเกิดเราปล่อยให้มันบานหรือทำแบบบานทีเดียวพึบอะถ้าเกิดจังหวะฝนตกตอนเช้าประมาณ
อืม จ้ะ
สามสี่ วันติดอะมันจะผสมเกสรได้อย่างไร แล้วถ้าเกิดเป็นจังหวะที่ดอกตัวเมียบานพอดีนี่ซวยเลย
จ้ะ
นะครับเดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่าเดินทางนี้ครับ
เต็มตัวเลยเนาะดอกเนาะเต็มหัวเต็มอะไรไปหมด
<laughs> ฝนจะตกหรือเปล่าเนี่ย
ฟ้าร้องฮึมฮัม
นี่พากิ่งนี้
อย่างนี้ก็คือไม่ต้องผ่าดอกแล้วเหรอรอปรับโครงสร้างทีเดียวเหรอ
ใช่ครับนี่พามาดูอย่างนี้บางคนบอกว่าเฮ้ยช่อมันเล็กอ่ะช่อมันสั้นอ่ะช่อมันไม่สมบูรณ์แต่พี่น้องดูดิ
อ่า จ้ะ
เขามาจากกิ่งอะไรอ่ะ เขามาจากกิ่งนี้มันไม่สมบูรณ์
จ้ะ
นะครับแล้วเนี่ยฮะดูเนี่ยมันมาจากกิ่งไม่สมบูรณ์อ่ะแล้วมันจะยาวได้อย่างไรมันมีมันมีการเลี้ยงแค่เนี้ยหนูดูดิ
นี่ มันมันมันเล็กมาก
เนี่ยมันมันไม่มีอะไรส่งมาเลยมันมีใบอยู่แค่เนี้ย
จ้ะ จ้ะ
นะครับกับเนี่ยเห็นไหมฮะแต่ถามว่าถ้าสูตรดีจริงมันก็ยังพอให้ชุดนี้ติดได้ มันจะเหมือนช่อที่ เขาเรียกว่าอะไรนะนุชนะแต่งแล้ว
จ้ะ
ใช่ครับ ฝั่งนู้นโอ้โหติดยิบเลยนุชเดินมาดีกว่าปะ นี่ครับน้องพึ่งนุช
ชุดผ่าดอกอันนี้เป็นชุดชุดที่ อุ้ย
ชนกระจกซะแล้ว
ชนตลอดอะตกหลุมตกอะไรตลอดอะไรวะ
ชุดผ้าดอกเป็นชุดที่ผมว่ามันสำคัญกับการทำลำไยมาก
อ่า จ้ะ
ถ้าเราแบบละเลยในการพ่นผ่าดอกแม้กระทั่งชุดดีสูตรดีแต่วิธีก็สำคัญ
ซึ่งปีนี้เนาะมัน ฝนตกพอดีด้วย
ครับ
ปุ้ยก็เลยจัดชุดผ่าดอกเต็มเต็ม
แล้วก็ผมเลือกพ่นแบบนี้คือปล่อยให้ดอกมันบานสักระยะหนึ่งใช่ไหม
จ้ะ
พอดอกบานสักระยะหนึ่งแล้วถ้าเกิดว่าฝนตกมาพอดีเนี่ยอีกวันต้องฉีดยา
จ้ะ
อย่างเช่นวันนี้ฝนตกพรุ่งนี้ฉีดยาเลย
อ่า
เพราะว่าฝนที่อยู่บนฟ้าเนี่ยมันอยู่มาหลายวันแล้วควันพิษมันเยอะ
จ้ะ
นะครับ เดี๋ยวเราไปดูมุมนู้นกัน ไปถามมาเลย คลิปนี้ดูกันยาวๆไปเลยนุช กี่ลังเนี่ยสองสี่หกแปดสิบ
เยอะกว่าวันนั้นอีกเนาะ
ยี่สิบสามสิบประมาณสี่สิบห้าสิบลังฮะ
พอย้ายออกแล้วเขาก็
ครับ
เอาเข้ามาเพิ่มก็เต็มมันบานเต็มที่อะ
และเดี๋ยวว่า คนเลี้ยงผึ้งเขาก็ใจดีเขาก็ให้น้ำผึ้งเราด้วยเนาะ อยากจะบอกว่าน้ำผึ้งปีที่แล้วยังอยู่อยู่เลย นี่ฮะนี่ไงที่พามาดูตรงนี้ก่อน
อือหือ
ที่พามาดูโซนนี้ก็คือ พี่น้องจำได้ไหมว่าที่ผมเคยดูตรงเนี้ย
โซนที่เป็น
ตรงนี้ที่ออกใบอ่อน
จ้ะ
และตรงนี้ ยอดหัก
ยอดหัก
อ่ามาดูใบอ่อนก่อน
อ่ะดูใบอ่อน
นี่ครับกิ่งที่เป็นยอดใบอ่อน นี่
มันดกเกินไหม
พี่น้องดูง่ายๆเลยทำไมมันถึงออกมาดีเพราะว่าสัดส่วนของใบมันมีเยอะประมาณหนึ่งศอกในการเลี้ยงเลี้ยงช่อมันแต่อันนี้ดูดิ ดูดิครับกิ่งเล็กเห็นไหม
เป็นกิ่งฝอยที่ออกมาจาก
เป็นกิ่งฝอยใช่จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องตัดแต่บางที คนงงคนงานหรือน้องๆที่แต่งกิ่งมันก็ต้องมีแบบลืมมั่งอะไรมั่งอ่ะ
กิ่งมันเยอะเนาะ
ใช่
จะไปคัดทุกยอดมันก็
เนี่ยครับให้เห็นเนี่ย ให้เห็นว่า
ลำบาก
ถ้าดอกสมบูรณ์ดอก คล้ายๆว่าอ้วน โอกาสอาหารก็สมบูรณ์ที่สุดเลยเดี๋ยวเราไปดูมุมนู้นมุมที่ ดอกออกมาแบบ ยอดหัก ที่พี่น้องหลายคนกังวลว่ามันจะบานเท่ากันไหมเพราะอันนั้นเห็นดอกแล้ว
แปลงนี้เรากำลังจะพ่นสารนะคะอยู่ตรงข้ามกันวันศุกร์นี้
วันศุกร์ครับ วันศุกร์ที่สิบเก้า
สิบเก้าพฤษภาคม
นะครับช่วงเช้า นะครับประมาณครึ่งวันก็น่าจะจบแปลงนี้นะครับเป็นแปลงที่สองของเราก็ใบ
จ้ะแปลงนี้นะคะ ใบแบบพร้อมพรึบเลย
อันนี้ลอกแขนงเรียบร้อยจัดการเรียบร้อยแล้วก็ฉีดท็อปเคเรียบร้อยกับสิบห้าสองสิบเจ็ดพูด
เรียบร้อย ใครจะทำสารไปพร้อมเราก็เดี๋ยวคอยติดตามไปพร้อมๆกันนะคะ
ใช่ครับ นี่มาดูเลย
หรือใครยังไม่ทำสารตัดสินใจใช้ก็รีบนะจ๊ะ
ดูดู นี่ยอดหัก
จะได้ไปพร้อมกัน
เขาบอกยอดหักมันออกสะเดามามันจะติดไหมนี่มันก็ออกมาแล้วนะ
จ้ะ
เนี่ยครับอันนี้คือกิ่งที่ยอดหักสรุปแล้วยอดหักหรือไม่หักอ่ะถ้าเกิดเราดีไซน์ดีๆอ่ะมันก็จะพอๆกันนะ มันก็จะพอๆกันนะ ใช่อันนี้เหมือนกันนุชดูนี้เนี่ยอันเนี้ยกิ่งเนี้ยถ่ายบ่อยเลย เนี่ยพอๆกันเลย ส่วนบางอันที่ออกมาที่หลังก็เป็นระยะนี้อยู่
จ้ะ
ก็รอบานดอกสุดท้ายอยู่ใช่ซึ่งมันก็จะมีตุ่มๆมีอะไรของเขาไป
ยังบานอยู่
ตามสัดส่วน
ดอกแรกไม่ติดก็ยังไม่ต้องตกใจนะมันก็ยังมีเหมือนแบบดอกนี่ของเราดอกแรกก็ไม่ติดนะ
ใช่ครับใช่ ครับมันก็เป็นดอกกลางดอกสองดอกท้ายไป
เนาะ เออ มันมีดอก มีสามดอกใช่ไหม
แต่ตอนนี้คือไม่มีหนอนเพราะน่าจะปล่อยจนจนโรยหมดแล้วฮะโอ้ยนุชดูบนนู้นดิ
จ้ะ
นุชแพนไปดูบนนู้นดิ มีแต่เม็ดเลยมีแต่ลูก
อือหือ
โอเคนะครับเดี๋ยวพาไปเที่ยวสวนไหนต่ออย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ
ดก คือชื่นใจ
ใช่ นะครับ
คือยิ้มได้
ทำสวนลำไยกับนายชาตรีไปก่อนนะครับยังไง ข้อมูลดีๆข่าวสารดีๆมีที่ช่องนี้นะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามชม ไปก่อนครับ